บริษัทการรายงานตัวแล้วจังไปเอาเงินเดี๋ยวให้หลานรายงานตัวแป๊บหนึ่งนะอีแม่ขาเอาไม่ยังล่ะมันคือตุ๊กตาไทยล้านไทยล้านข่อย เอาลูกหลานบอกกับพี่น้องนะลูก
เทส ค่ะน้องอายศักกุณาพรเสียงวิหกค่ะ เอียงก็
ขอบคุณ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความหักแพงที่หายยีหลากับหมอลำเสียงวิหกเด้อจ้า ขอเสียง เอฟ ซี น้องอาอายแน่จ้า ขอบคุณค่ะ เอาเงินต่อก่อนนะคะ
เอาเอาสู้ๆพี่น้องค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ ค่ะค่ะพี่น้องค่ะจับมือได้เด้อพี่น้องเด้ออย่าดึงหลานเด้อหลานแห่งผู้หน่อยผู้จอยตกลงไปโลกบาทแห่งอยู่ไก่เด้อผู้เจ้าว่า
โรงพยาบาลบ่ได้อยู่ไกลเด้อจ้า
<laughs> อิ๊วอ่ะพี่น้องค่ะจบลงไปค่ะกับนางเอกน้อยเสียงเป็นตาสะออนไลน์น้องไอ้สกุณาพรพี่น้องค่ะฝากเป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกเป็นเต้าพี่น้องชาวอำเภอปางกูเด้อจ้า
ยายสา เอากระดาษอันนั้นมาแม่
กระดาษอะไรล่ะลูกแหละ
อีซูซูอีซูซูนั่น
อ๋อประกาศมายี่หลาสิเป็นผู้ประกาศเตี่ย
ค่ะ
เอาเอฟเฟกต์บ่
ไม่เอาค่ะ
เอาว่าเอาเตี่ย อ่ะประกาศบ่กระดาษสิประกาศคือบ่เดี๋ยวแป๊บดูพี่น้องค่ะมีประกาศ อาลูกประกาศเมื่อกันนะ
รถ อีซูซู
ใบไม้สวยสี
บอมใบไม้สอฤษีห้าเก้าสี่สาม
ค่ะ
อะไรเนี่ย
ตายบาทนี่สีสะเกต
ศรีสะเกษ
กะเขียนตัวย่อซอสาระกับก่อใกล้หลานข่อยกับเปียบ่ออกแล้วเนาะ
มาขยับรถด่วนค่ะ
ฮะ
เพิ่นสิกลับบ้าน
ค่ะ
อ่าค่ะขอบคุณ
รถอีซูซุนะคะบอใบไม้สอพฤษีห้าเก้าสี่สามศรีสะเกษขยับรถให้ด่วนนะคะเขาจะบอกแฟวไประวังล้อเจ้าเสียนะคะ เอาลูกแหละเดี๋ยว เอาเงินกับพี่น้องละค่อยมัดรายงานตัวภาษาการรายงานตัวแล้วจะไปเอาเงินเดี๋ยวให้หลานรายงานตัวแป๊บหนึ่งนะอีแม่ขา เอาไม่ยังล่ะมันคือตุ๊กตาไทยล้านไทยล้านข่อย เอาลูกหลานบอกกับพี่น้องนะลูก
เทส ค่ะน้องอายศักกุณาพรเสียงวิหกค่ะ เอียงก็
ขอบคุณ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความหักแพงที่หายยีหลากับหมอลำเสียงวิหกเด้อจ้า ขอเสียง เอฟ ซี น้องอาอายแน่จ้า ขอบคุณค่ะ เอาเงินต่อก่อนนะคะ
เอา <laughs> อ่ะพี่น้องค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมโชว์ช่วงที่สองมวนๆได้เลยค่ะ
ตามใจแม่เจ้าเถลา ผู้เพิ่นเลี้ยงเฮามา ผู้เพิ่นพาน้อง ใหญ่ โอ้ยคนที่เพิ่นคาดไว้เป็นเคยนั้นบ่แม่นชาย ความที่อายฮักน้อง ก็หูอยู่น้อเต็มใจ แต่ก็หมดความหมายพ่อแม่นางเพิ่นสั่ง อาย เหลือใจหลายได้ล่ะ พ่ออายเป็นชาวนา คนหากินเศร้า คำบ่มีแนวอวดโอเทียมทาน ทานผู้มีโอ้ย น้องสาว